พาพี่น้องมาจอบของบอสนะคะ จอบบอส มื้อนี้บ่มีซ้อนะคะ บอสก็สิเหงาๆ เงียบเหงาเศร้าสร้อย นี่น้องบาท ถามหน่อยจ้า
หือ
นั่งเฝ้าอยู่ฮ้านพระนี่ บอสเหงาบ่ บอสเป็นเหงาหงอยเศร้าสร้อยบ่มื้อนี้
สิว่าจั่งใดล่ะ เจ้าบ่ได้ไปซอมเพิ่นแหม
โอ๊ย
เอ้า
ก็บ่จอบบ่ซอมแหน่
มื้อนี้ลง อั่น รถมาก็แบบจั่งใดล่ะ มีแต่ อั่น ต่างคนต่างนอนแหม เพราะว่า มื้ออื่นสิไปเซ็นสัญญาอยู่ อั่น บุรีรัมย์
หมื่น
แม่น ก็เลยบ่ได้ อั่น สังเกต
เพราะว่าซ้อบอสเป็นเหงาเหงามื้อนี้ซ้อบ่มา มื้ออื่นก็ได้พ้อกันแล้ว เขาสิเอาเธอไปนำบ่ล่ะจริง เขาจะบ่ไปกับซ้อติจริง
เอ้า ก็ ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ เราก็สิได้ save เจ้าของ
อ่าฮะ
เอาไว้ขับรถมื้อหน้าแหม
จอบบอสพี่น้องจอบบอส เพิ่นนั่น วันที่ซ้อไม่มา บอสเราก็เหงา มัดหัวก็บ่ทันแล้ว กางเกงก็บ่มีผู้ใดมาห้อยให้ จอบเลยสายจอบ สายจอบโดยตรงนี่ดิจอบ จอบแอนจอบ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 อ่า คันหัวแล้ว เดี๋ยว อั่น สิไปถามว่าเพิ่นเหงาบ่ ให้เพิ่นเฮ็ดมัดหัวแล้วก่อน จั่งสิไปถามเลานะคะ รอแป๊บ รอแป๊บ
หยัง
เหงาบ่มื้อนี้
เหงา อารมณ์บ่ดี
เอาคืออารมณ์บ่ดี เป็นหยัง
อยากนอน
อ๋อ เพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นอยากนอน เพิ่นเหงานอน เพิ่นเหงาหงอยเพิ่นคิดฮอดซ้อพี่น้อง
บ่มีคนใส่ชุดให้
อ๋อ โอ้ย อันนี้ก็คือ อ่า ช่างทีนะคะ ช่างแต่งหน้าเป็นผู้ดูแลแทนซ้อมื้อนี้ อ่า ผู้อื่นเฮ็ดก็บ่คือซ้อเฮ็ดเนาะ เออ เพิ่นเหงา เออ บอสข้อยเลาก็คิดฮอดธรรมดาล่ะ เออ หน้าบูด หน้าบูดบูด หน้าใหญ่ใหญ่ มื้ออื่นก็ได้พ้อกันแล้ว มื้ออื่นอั่นซ้อก็มาแล้วล่ะบอส เอ้า แก้เสื้ออีกแล้วพี่น้อง สุบปั๊บ ครับ อ่า บอกพี่น้อง เพิ่นเหงา อารมณ์บ่ดี คิดฮอดซ้อ โอ๊ย ซ้อก็ขึ้นเวที บอสก็ขึ้นเวที ทุกคนทำหน้าที่นะคะ วันนี้ไม่มีซ้อมมารูดซิปให้บอสเลย ทุกวันน่ะจะเป็น จะเป็นซอ เมื่อวานก็เป็นซอ วันนี้ไม่มีซอ คิดฮอดซ้อล่ะเนาะ ซ้อเป็นคนรูดซิปเนาะ ไปแล้วพี่น้อง เตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว ไปแล้ว คุณฉาก ผู้ดูแลบ่มาวันนี้ <laughs> จอบส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นเวทีแล้ว